สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเกรียน Shack กันนะครับ พบกับแขกรับเชิญได้ครับด้านนี้ครับ
ครับคือผมมีเรื่องเล่ามาจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของ
ขอติดตามครับ
มีชื่อเรื่องว่าภาพติดตาเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมาแล้วเมื่อ2 วันที่แล้วคือผมวันนั้นผมไปบ้านเพื่อนมา อยู่แถว แถวมายาลาบนะครับ
หูน่ากลัว
ยัง
อ๋อเหรอยังไม่น่ากลัววะ
อยู่แถว อยู่แถวมายาลาบนะครับ อะไรของมันวะ มึงเป็นไรของมึงเนี่ย ไอ้ดอก
น่ากลัว
คือตอนนั้นอยู่แถวมายาลาบผมก็กลับมา ทาง เกษตรกลับมาทางเกษตร คือตอนที่ผมแบบ ไม่เข้าใจมันจริงนะ
เอาดีต่อเลย
คือตอนนั้นผมกลับมาทางเกษตรนะครับ คือผมไปกับเพื่อนกลับมา2 คน ได้กำลังจะเดินทางกลับมาก็ กะจะแวะกินข้าวซะหน่อยที่ร้านข้างทางจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ผมก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวพอไม่อิ่มก็ไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกินนะครับ คือ
โอ้น่ากลัว หมูปิ้งน่ากลัว
ยังเลย
หมูปิ้ง
พอไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง พอก็นั่งกินอยู่ข้างทางครับกินกำลังจะอิ่ม แล้วเหลือบไปเห็นสีขาวแวบอยู่ข้างทางมันจะเป็นป่าข้างทางจะเป็นป่าจะมีแบบเสาไฟอยู่ไม่กี่ต้นผมก็
ดึกหรือยังครับพี่ดึกหรือยังครับ
อ๋อตอนนี้ก็ประมาณสัก4 ทุ่มครับเลิกจากไปตีฮอนมานะครับ
อ๋อ อ๋อเพิ่งสองทุ่มครึ่งเองครับ
ที่บ้านเพื่อน
ไม่ใช่พูดถึงตอนนั้นเรื่องเล่า
เขาเรื่องเล่าไง ตอนนั้น
เอาไหนบอกว่าตอนนี้ครับเมื่อกี้ ไหนมันสองทุ่มครึ่งเอง
คือช่วงนั้นน่ะคือ4 ทุ่มกว่าเพิ่งเลิกตีฮอนมาก็ผมก็เล่นมังกี้เพื่อนก็เล่น
โหน่ากลัว
นอร์แมส
น่ากลัวคุณ
เล่นตัว หมาชื่ออะไรวะ
ขนลุกเลยเนี่ย
ตัวหมาชื่ออะไรวะ
เกมนายครับ
เกมนายครับโอเคครับแล้วเกมนายอิมด้วยนะครับอิมโมโทครับสุดยอด
เฮ้ย
แล้วตอนนั้นครับผมกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเสร็จผมเหลือบไปเห็นแสงสีขาว คือแสงสีขาวน่ะมันไม่ใช่แสงนะครับมันเป็นสีขาวๆแบบผ่านตาไปแวบหนึ่งผมก็หลับตาปุ๊บ ผมก็มาก็ไม่เจออะไรก็ถามเพื่อนที่อยู่ข้างๆกันก็แบบเฮ้ยมึงเห็นอะไรเปล่าเห็นอะไรสีขาวเปล่า บอกเพื่อนบอกไม่เห็นนะเว้ยไหนอยู่ตรงไหนผมก็ชี้เขาดูว่าอันนี้อยู่ด้านเนี่ยอยู่ด้านป่าเนี่ยกูเห็นนะเว้ยเมื่อกี้แวบเดียวเองครับไม่เห็นมีเลยบอก ไม่เห็นจริงเหรอเพื่อนเลยบอกว่าไม่เห็นจริงเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเลยบอกว่า
นี่ไม่ใช่
ผมเห็นอยู่ใช่ป่ะเพื่อนเลยบอกว่าอ๋อกูรู้สาเหตุแล้ว กูเห็นเหมือนมึงนี่แหละอ้าวแล้วเมื่อกี้ไหนบอกมึงไม่เห็นไงผมเลยบอกอย่างนี้ว่า คือเพื่อนผมบอกว่าเนี่ยไงกูเห็นเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยตรงไหนไหนของมึงอ่ะมึงชี้กูทำไมอ่ะก็ข้าวเหนียวติดตามึงอยู่อ่ะมึงไม่เห็นได้ไงอ่ะ <laughs> แบดเดย์ สวัสดีครับ